เฮ้ย เกมเหี้ยอะไรวะ เกมเหี้ยอะไรวะ โอเคอนุญาต เกมอะไรวะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ ปุ่มอะไรเยอะแยะเลยวะว้ายเหี้ย เย้มีธีมด้วยวะ เอาปกติก่อน เฮ้ย <laughs> โอเค ขอดังๆ <laughs> อะไรอะ ออกไปจากบ้านหลังนี้ อุ้ย เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ กูยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย เฮ้ย ตายกูตาย สภาพเนี้ย กูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆสภาพเนี้ย โอเคเอาใหม่ เปิดประตูดิ โอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ กูซ่อนแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันเห็นกูได้ไงวะ
Do it!
เอือตายห่าในตัวไอ้สัตว์เอ้ยอนาถจัดไอ้เหี้ย อะไรวะเกมเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงมาจากไหน ถึงเวลาตื่นแล้วครับ เช้าสดใสวันใหม่มั้งนะ ไอ้เปรต แม่ง ลองออกไปดีกว่าดีกว่า หนี หนีเข้าห้องใหม่ ไปแล้วโอ้ย หนีหนี หนี ว้ายเหี้ย What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเต็มจอ เกมเหี้ยอะไรทำไมเล่นยากจังเลยวะ ว่ามันเล่นยากจังอะเกมเนี่ย <laughs> หลอนไอ้เหี้ยหลอนไอ้สัตว์ หลอนนะไอ้สัตว์ โคตรแม่งไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะสัตว์ทำไมเล่นยาก อุ้ยเหี้ยแวบเดียวไอ้เหี้ยแวบเดียวไอ้สัตว์ เฮ้ยชิบหาย ไปดิไปไกลตีนนะครับ พี่น้อง
Oh, hell no!
งงไปอีกอัตราไอ้สัตว์ งงไอ้เหี้ยงงไอ้สัตว์ งงอีกแล้ว งงเหี้ยอะไรนักหนา เสียว เสียวเลยเฮียเสียวหลอนเฮีย อู้ อู้ หืม งง งงไปดี งงไปดีมึง <laughs> งงไอ้สัตว์งงไอ้เหี้ยงงอะไรแวบๆวะ อะไรแวบๆวะเดี๋ยว โผล่มาแล้วก็หายไป ไอ้เฮียนี่แม่งไม่ใช่คนเหมือนกับกูแน่เลยอะเด้ อุทาน อุทานไปดิ <laughs> งงเป็นไก่ตาแตกนะครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วมันมาอีกแล้วกูไปดีกว่า ซ่อน ซ่อน ซ่อนไอ้เหี้ยต้องการค้อนอีก <laughs> กูเคยเห็น เฮ้ย เฮ้ย ซ่อนไอ้ครับ เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์ กูนึกว่ามันเห็นกูไอ้เหี้ยเดินมาซะตรงเลยไอ้สัตว์ เอาจริง ทำอะไรกูไม่ได้หรอก โอ้โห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 เหี้ย ระยะประชิดไอ้สัตว์ จี้จะจี้หน้ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ตีกูอีก เออ มีทางหนีวะทุกคน ไปแล้วเออเออ เออเออรีบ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  เอาไอ้เหี้ยลุก ปิด ปั๊บโอ้โอ้มันเห็นกูปะวะกูหมอบแล้วกูหมอบแล้ว ไม่เห็นได้ไง
You want to play hide and seek?
เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว เฮ้ย นี่กูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ไหน กูอยู่ไหนวะเอ้าไอ้เหี้ยสวัสดีครับยายทำอะไร ยาย ไอ้เหี้ยยายไอ้สัตว์ยายไอ้เหี้ยพ่อมึงอะพ่อมึงพ่อมึงอะ เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์โหดร้ายไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหนะสภาพไอ้เหี้ย